สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยลาวนะครับ งวดประจำวันที่ สิบ เมษายน หกเจ็ดนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เราจะยกตัวเลขของวันที่แปดนะครับมาคำนวณนะครับ ลาวห้าตัวของวันที่แปดนะครับ หลักสิบสูตรห้าคงที่หลักหน่วยสูตรสองคงที่ ลาวห้าตัวของวันที่แปดก็จะมีนะครับ สาม เก้า ห้า สี่ห้า ยกมาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับ โอเคเรามาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับมาดูที่หลักสิบนะครับ สาม สอง เป็นหก ห้า สี่ ยี่สิบดึงห้ามา บวกห้าคงที่ ดึงสามมา ห้ามา ห้า สี่ ยี่สิบบวกสองคงที่ ก็จะได้นะครับหลักสิบนะครับหกบวกศูนย์บวกห้าบวกห้า เท่ากับสิบหก หลักหน่วยสามบวกห้าบวกศูนย์บวกสอง เท่ากับสิบ โอเค ก็จะได้นะครับ หกศูนย์ สรุปแนวทางหวยลาวนะครับสูตรสองตัวตรงไปกับบนล่างก็คือ หกศูนย์ ศูนย์หก ตัวกันนะครับหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง และก็มีอีกสามสูตรใหม่นะครับ ผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับทั้งสามสูตรใหม่นะครับ ตามสูตรใหม่ก็จะมีนะครับ หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง สองศูนย์ ศูนย์สอง สามแปด แปดสาม ส่วนทีเด็ดนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่นหกวิ่งศูนย์ ใครที่ยังไม่มีตัวชอบอยู่ตรงนี้นะครับ จับเลขเด่นเลขวิ่งไปใส่เลขที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ งวดวันที่แปดนะครับ เข้าเด่นห้านะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ